เราจะไปดูหมูเด้งนะครับโอเคครับ ไป โอเคเราจะกลับแล้วนะเพื่อนโอ้โอ้ขอครับ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเพราะที่นี่ไม่ค่อยมีคนพักเลยไม่เป็นไรครับ เออผมจะไปดูหมูเด้งที่ชลบุรีเฮ้ยเราอยู่ศรีสะเกษนะเว้ยเราจะไปดูหมูเด้งฮอดชลบุรีเฮ้ยมันถึงมันจะไกลแต่มันก็ไปดูด้วยเราได้ไปดูแล้วเนี่ยตอนนี้ตีสี่แล้วนะ คน เดี๋ยวคนเยอะถ้าไปถ้าไปช้าเดี๋ยวคนเยอะ โอเคโอเค ไป อ่าจับ อืมไหนจีนี่ไง จี พี เอส โอเคไปเดี๋ยวเวลาไปแล้วเพื่อน วู้ไปขับรถกันไปวู้ขับรถไปเลยกันเลยเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยกูได้ทำไมผมได้ขึ้นไปหลังคาหรอครับเฮ้ยกูได้ขึ้นว้าครับ ผมมาจ่ายค่าเข้าครับค่าเข้าคนละสองร้อยบาทครับค่ะโอเคครับผมจ่ายแล้วนะครับขอบคุณมากครับโอเคนะครับเข้าไปได้เลย วู้เดี๋ยวเข้าไปแล้วเว้ยว้าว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  ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนมาอุ้ยหมูเด้งน่ารักมากอ่าหมูเด้งกินแตงโมเหรอหมูเด้งกินแตงโมวู้ หุยน่ารักเกิดเพื่อนโอ้โหน่ารักมากเลยหมูเด้ง หมูเด้งโคตรน่ารักเลยเพื่อนอุ้ยดูดิ หมูเด้ง ว้าหมูเด้งกินแตงโมนะ งำ งำงำ อุ้ยหมูเด้งน่ารักงำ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 โอ้โหหมูเด้งกินหมูมามากเลยนะเนี่ยเออก็เล่นกับหมูเด้งสิงำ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 กินเละขนาดนี้ เสียของนะ ก็เรื่องของหมูเด้งงำหมูเด้งนี่นิสัยชื่อหมูเด้งดื้อตบดื้อตีตูดเลยไอ้ยังมันจะทำอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยทำเงี้ยที่มันเนี่ยมันจะหนุ่มว่ะ นี่นี่นี่ โอ้ยแตงโมเยอะมากเลยก็เติมแตงโมไงล่ะเออรู้ไหมฉันเติมแตงโม งำ งำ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  งำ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  งำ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  งำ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  งำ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  งำงำงำโอ้ ยหมูเด้งกินหมูหม่ำจะกินเยอะด้วย กินเละเทะไปหมดเลยก็ลงหมูเด้งจิ้วฉวบเลยเฮ้ยบอย ไม่เงียบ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 อ๋อยทำไมหมูเด้งอุ้ยเนอะแล้วตุ้มเบะตุ้มเบะมากเลยตัวอ้วนอ้วนอุ้ย ดูสิฮิปโปแคะหมูเด้ง เฮ้ยตีเลยกินเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวจะยำหมูเด้งยำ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 สูบขาเลยโอ้ยเจ็บนะหมูเด้ง ตีเบาๆเองอะ ตีแค่แป๊บนึงตีแค่นิดตีเบาๆเองอุ้ยปะโถไอ้หมูเด้งแค่นี้ นี่แค่หยอกเฉยๆไม่ได้หยอกไม่ได้หมูเด้งนี่จืดน่ารักซะกี่โมงแล้ววะตีห้าสี่สิบแปด มีคนเยอะแน่นอนเลย อือเอ้าไม่มีคนนี่หว่าเอ้ยของคิดไม่มีคนนี่หว่าเอ้ยไม่มีคนดีแล้วเว้ย คนมาจากไหนวะเนี่ย คนมาต่อแถวมาจากไหนวะเนี่ย What the hell มันมาจากไหนคนมาจากไหนเยอะแยะวะ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหคน คนจะมาเยอะจังวะแค่มาดูอุ้ยหมูเด้ง คนมาดูเต็มเลย หมูเด้งอู้หมูเด้งคนมาดูหมูเด้งเต็มเลยว้าได้เวลากลับบ้านแล้วเพื่อนอะพรุ่งนี้เราจะมาดูหมูไปดูหมูด้วงที่ขอนแก่นกันนะ โอ้จริงเหรอเราจะได้ไปดูหมูด้วงขอนแก่นเหรอใช่แล้วไง เฮ้ย เฮ้ยแกมังกร นี่แกมังกรแมนได้เกาะบนหลังคาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกรถนะเว้ยจะตกรถจะตกรถ โอ้ยกินเอ้ยหาร้านส้มตำเจอแล้วเว้ยเอาส้มตำปูปลาร้าครับเลยเลยครับ ผมเอาสองจานนะครับเพราะที่นั่งตรงนี้มันไม่พอเพราะเพื่อนผมว่ามันนั่งอีกโต๊ะหนึ่งโอเคได้เลยครับ อือเดี๋ยวผมตำแป๊บนึงครับโอเคนะครับอืม อืมตับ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 โอ้ยครับเสร็จแล้วครับอ้าวนี่โอ้นี่โอเคครับผมจะกินนะครับผมหิวมากเลยเนี่ยเนี่ยโอ้ หิวจัดเลยเลยครับนะผมโคตรหิวเลย อะไรกันนี่ นั่นนี่น่ากินมากเลย อืม อืม โอ้ยโอเคครับเอาส้มตำครับ นี่ครับส้มตำโอ้ เฮ้ยไปแล้วครับผมจ่ายเงินนะครับผมจ่ายเงินแล้วครับไปก่อนนะครับโอ้ ขับรถให้ปลอดภัยเนาะโอเคอุ้ยได้เกาะบนหลังคาอีกแล้วก็ที่นั่งมันไม่พอไงบ้าเอ้ย เอองั้น งั้น ได้เวลาซิ่งแล้วเว้ยงั้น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